ต้มปลาไหลมันนี่ต้มปลาไหลแซ่บๆ ตึง แห้งหมอไหลหักคาตากล่องจะหรออ้าวนี่ ต้มปลาไหลแซ่บๆโอ้ยหักไปโอ้ยมึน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  โอ้ยหมอความโอ้ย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 มาต้องกินความซะเนาะ
เออบ่เป็นตาได้กินเนาะ
อืม เอาน้ำลงตะกอนเอาน้ำลงตะกอน
มามาเบิ่ง มาเบิ่งต้มเอียนครับ อ่าตัว
นี่
บัดนี้เอาตอนมันไปใส่บัดนี้
ตอนมันกินตัวเดียวพอ เอาไปกินง่ายมื้ออื่น
อยู่กับออดออดิโอ
ไปใช้จังหันไปหรอ
ฮะเอาไว้ใช้จังหันก่อนเดี๋ยว
ไปใช้ ไปจังหันน้ำมือ ขออนุญาตผู้ใดบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
คือบ่เอาหนังมันออกครับบ่กินหนังครับ
มันมีกระดูกอยู่บ่
อะ บ่มีบ่มีเดี๋ยวน้องดูดให้
ฮะ อ๋อโถ่
พัก พักเป็นพักพี่น้อง
ดูด ดูดให้เราพร้อมบ่
แม่นเดี๋ยวน้องดูดให้
นี่เขาเอิ้นต้มเป็ดปลาไหลแม่นบ่
ต้มเป็ดปลาไหลให้เป็ดกิน
อ๋อ อ๋อ ตายล่ะ กล้ากินบ่เนาะนี่ถ้ากินกูเป็นเป็ดแท้ เออ
เออพี่น้องว่า
สี่ก็มีเนาะ
จักบอกแนวใดดอกเว้ย
ว่าพี่น้องเออมื้อนี้ไอ้ใช่มายามมาตะทางวัดม่วง บ่เห็นหน้ากันดน
โอ้มาแต่วัดม่วงไหม
ไอ้ใช่มายามมื้อนี้ก็เลย
เพิ่งว่าง
รอเราจำทางมาได้อยู่บ่
แม่นก็เลยอยาก
โอ้จำทางมาได้อยู่
มาแตะบายโมง
เฮ็ดแนวกินแซ่บๆซื้อไอ้ซื้อไส้กินจังมื้อกันนะว่าซั่น
นี่ครับ
นี่เห็นบ่
พักครับ
เออเอา
มีแต่ผู้หน้าใสๆแท้วะ
สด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 นะสิหันมามีผู้ใดแน่มื้อนี้สิหันหาให้
กล้องเลาดีแท้วะ
นี่อันนี้เป็นพี่โฮม
อยู่ครบที่มาแล้ว
อันนี้เป็นพี่หนุ่ม อันนี้เป็นพี่ยัวไอ้นี่อยู่กับครัวสร้างออดมื้อนี้ต้มปลาไหล ต้มเป็ดปลาไหลใส่กะเพราทงหอมๆเต็มหม้ออาญาได้พี่น้องปลาไหลทั้งหมดหกโตวพุ่นนี้มื้อนี้
ผมโตเลยบ่
แม่นแต่ว่ามันหลุดถุงเลยเหลือสี่โตว
คือว่าจะไปปล่อย
กับปล่อยสองโตวเหลือสี่โตวมาต้มสู่หมูกิน ไอ้แม่ค้าเพิ่นบอกว่าลาลาเขาคือเอาไปปล่อยว่าได้โชคได้ลาภว่าซั่นขอได้ว่าบักลาเอาไปกินได้บ่ได้ลาภหลายก็โม่บ่ติ <laughs> เอ้า แซ่บๆนำกันครับบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้หลังเลิกงานนะครับ อยู่นำกันยาวๆสดคำใหญ่ๆ แหม อันนี้กับข้าวเด้อพี่น้องว่าแม่นกับแก้มนี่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 กับข้าวว่าแม่นกับแก้ม เอาสดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจังบ่าได้ เอ้ย คัก เป็นได
พอจะกินอันฮ้อนเย็นก่อนฮาว
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับแซ่บอีดี ฝีมือข่อยต้มเอง บักลาต้มเองอะ เป็นไงแซ่บบ่บานบ่ จวดจวด
นี่ว่าสิสดของมันเย็นก่อน
อันนี้อันนี้เพิ่นบ่กินปลาไหลเพิ่นกินแตะน้ำ นี่บ่กินตอนกินแตะน้ำ
บ่กินตอน นุ่มมากินบ่
ได้การบ่
ได้ได้การได้การได้การ
แต่บ่กินกันยังไปอยู่ว่าซั่น
เฮ้
บ่ต้องเป่าครับบ่ต้องเป่า
ย ครับเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
อืมแซ่บหลาย